อัดเถอะโถโถ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทั้งหลายแหละนะครับกับเมนูวันนี้ครับน้ำเงี้ยวคนเจียงไฮ้ทำบ่เอาน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้แล้วครับเพราะว่าครั้งแรกที่เคยทำมา มีดราม่าเล็กน้อยว่า แต่กะเป็นน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้แต่กะอีเนาะขออนุญาตเปลี่ยนนะครับเป็นน้ำเงี้ยวคนเจียงไฮ้ทำวงเล็บคนเมืองพานแห่งต่างหากอ่าตอนนี้ครับ ถ้วยน้อยนี่ อันนี้แม่บ้านเปิ่นจะเอาไว้กินกับข้าวนะครับนี่ จำ จำกินกับข้าวนึ่งเหมาะขนาดทุกคนนี่เลยนะ ส่วนอันนี้ของปีนันเกิ้มครับทุกคน เล็กบเล่นนะครับ ถ้วยห้าสิบบขายนะนี่นะ มา เขาต้องมาปรุงกันก่อนเนาะน้ำเงี้ยวมันมีส่วนประกอบเยอะแยะมากมายแต่กี้เขาได้บอกกันแล้วว่า เขาบ่ได้ซื้อถั่วงอกมาเพราะมันแรงแล้วไปยื้อพอมันเขียวครับทุกคนถั่วงอกมันแรงมันจะเขียวนะครับ เครื่องเคียงที่เขาจะกินตัวอย่างแรกก็จะมี นี่เลยครับผักดอง เนาะ ผักดองนี่แนะนำว่าจิ้มเหี่ยก่อนนะครับจิ้มเหี่ยก่อนว่ามันเค็มล่ำกะมันส้มล่ำกะหรืออย่างใดหรือถ้ามาอั้นก็ซื้อมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สักน้ำสองน้ำก็ได้นะครับอ่ะต่อไปก็ ผักป้อมต้นหอมครับปุยอืม โอ้อันนี้ของแม่บ้านนี่ใส่นี่ก็อ่ะใส่นิดหน่อย นะครับใส่หมอปอ เป็นยาเนาะใส่ผักป้อมตัวอืม แล้วก็จะมี มะนาวไว้บีบด้วยนะทุกคนนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ อ่าหอมเจียวเนาะวันนี้พี่นันเกิ้มขออนุญาตไปเจเป็นหอมขาวนะทุกคนอันนี้เป็นหอมแดงเจียวนะครับพอดีว่าอันอย่างก็กิน กินอัน
หอย
หอยนางรมนะครับมันเหลือก็เลยเอามาก็เลยไม่ได้ซื้อหอมเจียวมาสักกำเลยไม่ได้เงี้ยตัวมันมันค่ำแล้วทุกคนเอาหอมเอาหอมแดงเนี่ย อุยก็ได้มันล้ำอย่างเดียวกันนั่นนะแต่มันอาจจะเหนียวนิดนึงเออมันจะบ่เหมือนหอมขาวเจียวถ้าหอมขาวเจียวมันจะบ่ป้อไข่เหนียวนะครับ แต่หอมแดงเจียวเอาใส่น้ำอีมันเหนียวนิดนึงแต่เขาเผื่อความความหอมใส่ไปหน่อยนี่ แล้วก็ยังไม่ได้จิ้มนะนะ หมายความว่าใส่ครัวเนี่ยมันได้จิ้มแต่หน้ามันอร่อยละ เขาก็จะเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปแหมหน่อยจากมันเปรี้ยวมันมีเปรี้ยวดอกงิ้วเนาะอันดอกงิ้วก็ออกรสส้มนะครับแล้วก็มีเมือกมีสรรพคุณเป็นยาระบายเนาะแล้วก็มีบะเขือส้มนะบะเขือส้มก็ออกส้มละหน้าก็จะส้มๆปลาแรมปลาแรมนะครับมีความกลมกล่อมแต่เขาจะต้อง เติมน้ำมะนาวลงไปตัวเอง อืม อืม สอบส้มนักกับใส่นักสอบส้มน้อยกับใส่น้อยนะครับ แล้วที่สำคัญตอนนี้ เขาจะกลนจะใดอีก่อนเหี่ยกำเตอะอ่ะคือพอแหมกำพี่เปียนเพื่อน โอ้ยเขาจะค้นอย่างใดอีเตอร์ขอถามกำพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนี่ย เขาหมกวนแล้วเนาะกินไปตามเนี่ยเนาะ กินไปตามหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ วันนี้ ได้รับการสนับสนุนน้ำชามาด้วยนะครับบ่ได้กินอันอ่าน้ำบ้วยละนะครับน้ำบ้วยเดี๋ยวเราต้องตักอันที่มันส้มๆเข้าผสมให้หน่อยนะครับวันนี้ได้กินน้ำชา เปิดหัวเปิดหัว อืมมาครับ ทุกคน โอ้ย กินขนมเส้นเนี่ยเนาะมันแล้วแต่สไตล์นะบางคนเพิ่นก็จะกินแบบ น้อยๆนิดๆนะแต่ปีหนังเกิมว่ากินนมเส้นนี่มันต้องตักโอ๊ะๆนี่ มันต้องตักโอ๊ะๆทุกคน อือหือ อืม ถ้าทำขายนี่คือบ่เหลือ บ่เหลือกำไรนะ <laughs> ผมจะว่าบ่เหลืออันหน้าบ่เหลือคนนี้คือบ่เหลือกำไรนะถ้าเนี่ยที่อี้นะถ้วยห้าสิบนี่มีคนซื้อกว่าฮะ เนาะสมัยไปเดียวกับถ้วยห้าสิบแล้วเนาะขนมเส้นขั้นต่ำคือสามสิบบาทละนะครับ
สี่สิบ
อืม แล้วเดี๋ยวก่อนนะพี่หนังเกิม อยู่บ้าน เนาะ เขาจะมีโควต้าได้แค่ถ้วยเดียวทุกคน มันก็แป้งเหมือนกันเนาะเป็นละออนนี่ได้กินอย่างมันจะได้โควต้าแค่ถ้วยเดียว มันก็จำเป็นจะต้องเอาข้าวนึ่งมาจำ เนาะ มันต้องมีข้าวนึ่งให้หน่อย มันก็จับเนี่ยก็ลำใบลำบอนเนาะอืม เอาแจ่น้ำอีกทุกคนนี่ ก็จ้อนเข้ากระลอกนี่นะนี่ อืม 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 อืมอร่อยอ่ะ กำกำ แล้วเขาเอามาจ้ำของเขาเองนะครับมันต้องกลัวว่าเข้ามันจะหน่วยจะใหญ่อันจะหน่วยเนาะ มันตกในนี่ของเขากินนั่นแหละ แต่ถ้าเขาเขาจำจีอะเนาะกินกันหลายคนจีนี่แนะนำว่าบริจำเมินนะจำหมด ได้น้ำขาใจออก เดี๋ยวคนคนกินตัวไปจะว่าเนาะ นี่ครับ ได้ถึงผักป้อมต้นหอม อ่าผักดองดอกงิ้วจีนเลือดขนมเส้นอ่ามะเขือส้มครบ อือหือ อือหือ จะบอกได้คำเดียวว่าเลอะเจอดูครับอือหือ อืมขอสุมาอภัย กำนี้อาจจะแบบสุภาพเท่าไหร่อ้าวไม่อืม เอาที่มันสุภาพสุภาพนะ นี่ครับเดี๋ยวจะกระลอกเนื้อ ปีๆเปื่อนๆได้ดูกัน อืมแอบเพชรอะละเฮ้ยใส่อันพริกป่นเข้าไปแล้วก็เพชรขึ้นมาหน่อยนะครับ พอตะกี้มันหลู่สีกลมกลมอย่างเดียวเนาะแต่ถ้าคือแบบเนี้ยขายคือรสชาติตะกี้นี่โอเคเลยครับว่าเขาจะได้กับพริกคั่ว เออกับแก้มเออของแก้มมันยังมีเห็นมั้ยก็
แคบหมู
อ่าแคบหมูหนังป้อง อ่าพริกทอดเนาะ
แต่เราลืม
อ่าเนี่ยแต่ของเขานี่คือแบบพร้อมครับวันนี้แบบพร้อมแต่เขาพร้อมเฉพาะทำน้ำขนมเส้นอย่างเดียว อืม อืม อร่อยทุกคน แล้วก็ขนมเส้นนี่เป็นเมนูที่ มีทุกหน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเงินใหม่แต่งงาน งานปอยงานศพงานล้างานทุกอย่างนะครับขนมเส้นต้องมาบ่มาวันแรกก็มาวันสุดท้าย ถึงมีสองวันเพราะว่าอย่างเพราะว่าส่วนมากเขา เขาอันเนี้ยหมูเนี้ยอย่างนี้เนาะกระดูกมันเหลือเลือดมันเหลือเขาก็มาเนี้ยน้ำขนมเส้นกินกันตะโรล้ำ ถ้าเรื่องขนมเส้นนี่ไว้ใจปีหนังเกิมได้ มักเต้นเนื้อขนมเส้นนี่ผมยอมรับเลยว่าเป็นเมนูแห่งเมนูหนึ่งที่ ที่มีความหลากหลายทางรสชาติแล้วก็มันอร่อยครับ อืม อ่ะนี่นะเพื่อนๆกระดูกอะ เวลาเขาต้มนะครับ <coughs> ต้มกระดูกรอเลยแล้วก็ปรุงน้ำมันรอเลยครับปรุงน้ำให้มันเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ปรุงให้มันได้รสชาติกลมกล่อมรอเลยครับ หลังจากที่ มันเปื่อยละนะครับค่อยเอาพริก อ่า น้ำเงี้ยวมาใส่ก็ได้เพราะว่าพริกน้ำเงี้ยวสมัยประเดี๋ยวมันมีแบบคั่วแล้วนะครับ ดูนะครับความเปื่อยของมัน อืมนะครับ แล้วถ้าเราไปกินขนมเส้นร้านไหนเปิ้นฮื้อกระดูกมาแล้วมันเปื่อยๆนะ ใจเขาใครไปตักเห็นสักอันโง่สองโง่พะนะกระดูกนะ ก็เคี้ยมเนาะเวลาอัน ร้านขนมเส้นขายอันน้ำเงี้ยวขายขนมเส้นนี่นะ ได้กระดูกแห่อันเนาะ อันเดียวนะปั่นเขาเข้าอยู่หันนะครับ นึกว่าเขาเป็นอันนั้นก้าเนาะ นี่กระดูกเขาแห่อันเข้าอยู่หันนะ อืม สิ่งสำคัญของน้ำเงี้ยวที่ขาดไปบ่ได้เลยแหมอย่างหนึ่งก็คือบะเขือส้มนะครับ บอกเลยว่าน้ำเงี้ยวขาดบะเขือส้ม มันจะบ่มีกลิ่นเฉพาะเลยเนาะอ่าที่จริงกินน้ำเงี้ยวเนี่ยแต่แต่เนี่ยมันจะมีกลิ่นของบะเขือส้มอยู่อยู่อยู่ในน้ำนะครับ แต่บางร้านแต่แต่ก็มีนะเขาก็ว่ากันเนาะแล้วแต่สูตรไผ่สูตรมัน แล้วแต่คนไหนชอบนะครับ แต่ถ้าใครอยากแบบ รสชาติเหมือนที่ปีปีนันเกิมเนี่ยลองลองทำดูครับแล้วก็ เอาสิ่งที่ปีนันเกิมแนะนำลองไปทำดู ส่วนรสชาตินั่นก็ต้องชิม หลายๆตีหลายๆจานแล้วเขามาปรับของเขาว่าเขาชอบรสชาติแบบไหน อืม อืมคือ เฮ้ย เข้ากำน้ำกำ คนเฒ่าบอกว่าจะเป็นเนี้ยอันนี่ ห้ามกินข้าวกำน้ำกำเดี๋ยวมันจะอิ่มจะกัดเหียก้อนนะ <coughs> แต่น้ำอันนี้บ่มีปัญหาครับ ก็แปลกเหมือนกันเนาะน้ำนี่กินได้สุดคืนมันถึงหูสึกกัดนะ แต่มันบ่เหมือนเดิมแต่อันน่ะ อืม อร่อย เอาเถอะเอาให้เสียงเหรอ อืม เดี๋ยวจะกินอยู่นะครับเพื่อนนี่นะเดี๋ยวจะกินกับข้าวอยู่นะกินกับแม่บ้านนะครับตอนนี้ ขออนุญาตโซ้ยให้ปีๆเพื่อนๆได้กินข้าวไปพร้อมๆกันก่อน ขนมเส้นมันก็จะมีเส้นอยู่สองประเภทเนาะก็มีเส้นใหญ่เส้นก๋วยเตี๋ยวกับขนมเส้น แต่สมัยประเดี๋ยวนี้ก็มีแบบ หลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะ <coughs> ใส่มีเหลืองก็มีใส่มีขาวก็มี ใส่เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวก็มี แล้วแต่ความชอบ สมัยปีหนึ่งก็เป็นละออนี่มีนะครับ ขนมเส้นนั้นเส้นเล็กนี่มีนะ มีสองสองเส้นนั้นนะคือเส้นขนมเส้นกับเส้นก๋วยเตี๋ยว อืม อย่างที่บอกก็คือ หมูสับ <coughs> ต้อง หมูสับต้องอย่างก็ ต้อง
ติดมัน
ต้องมักตัวเนาะมักหมูปอต้องเป็นหมูหมูสับหรือหมูบดที่มีมัน ถ้าเป็นหมูแต้ๆมันจะมันจะด้างลงไป อืม นะครับแง่มันอืมอืม
เลือก
อืม <coughs> อืมเออได้ข่าวว่าอันอย่างก็ พี่น้องเมืองพานไปโลดเฮ็ดทอบตีอันจังม่วนนี่กะแล้วเจ้าเป็นเล่ากัน สิบกว่าคน
ไปแล้วเนาะ
ลงดอยเจียงม่วนว่ะ <laughs>
น้ำอะไรไปละ
รู้จักดอยเจียงม่วนน้อยไปนะครับดอยเจียงม่วนนี่มันขึ้นไปบ้านหลวงออกเมืองน่านบุญได้เลยนะครับ มันเป็นเทิมเป็นเทิมเป็นเทิมมันสามารถออกจังหวัดน่านบุญได้เลยนะจังหวัดอำเภอเจียงม่วนจังหวัดพะเยานี่นะ นะครับนับได้นับไปเนอร์พี่น้องเมืองพานพี่น้องเจียงไฮ้เฮานะครับ ซื้อเอาเตอร์เนาะมาแรงนี่ไปพอละกิโลตาจัง ร้อยเก้าสิบ ทุกคน ถูกยังเป๊ะนี่มันเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็พอในข่าวอย่างก็ เฮดทอป อ่ากัมพูชาเออ เข้ามาบ้านเฮาคึกคักนะครับ แต่ถ้า ถ้าอัน พม่าเป็นบรลบกันนี่เฮดทอปพม่าก็จะเข้ามาเหมือนกันละเนาะ
อืมคนมามาบนกินกัน
อืม อือหือ โคตรดีทุกคนอร่อยมาก บอกได้คำเดียวว่ะ เดี๋ยวมีต่อมีต่อ เนี่ยต่อถ้วยน้อยเนี่ย อืม อ่ะทุกคนก็ หมดถ้วยครับนี่เหลือกระดูกเดี๋ยวจะเขา แล้วก็เหลือหน้ามันเนาะ ปิดจอบด้วย ข้าวนึ่งโอะโอะนี่นะครับข้าวนึ่งโอะโอะเห็นสกกรรม อืม อ่ากระลอกคำถ้วย นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ทั้งสองครัวอยู่ดีกินหวานเฮาตัวนะครับ รวมถึงติดตามเพจเฮาตัวนะครับเพจครัวอยู่ดีกินหวาน ติดตามปีนันเกิมตัวใน Facebook อ่าสุรพงษ์ดงดังอ่าติดตามกันตัวนะครับทุกช่องทาง เราจะลงคลิปกระจัดกระจายกันไปเรื่อยๆนะครับหรือเพิ่งปีๆเป็นไปได้ติดตามกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมีเมนูอย่างแนะนำมาได้ เนี่ยได้จัดซื้อทันทีครับลาปีบีเปิดไปก่อนครับ อร่อย